Every summer we have fun. Every summer we get we jam. Every
วันนี้มาทำอะไรกันคะ
วันนี้เราจะมาทำเป็นบ้านดินค่ะนะคะ ก็จะสร้างเป็นตัวอิฐที่ทำมาจากดิน ซึ่งดินตัวเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นส่วนประกอบของธรรมชาติทั้งหมดเลยนะคะ ไม่มีตัวเคมีเลยค่ะ
คนเดี๋ยวเราจะลงมือทำเองด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปวางของก่อน ทำอะไรได้บ้างไม่รู้อ่ะ คือแบบ เรามาแบบสวยอ่ะ อยากทำด้วยอะ
มาเดี๋ยว
อยากทำด้วยให้ทำอะไรบ้าง
เอาครับพี่
เรามาทำสวยแล้ว
สนใจมาทำด้วยกันนะคะ ที่ศูนย์กสิกรรมค่ะ
มาได้เลยนะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตค่ะ
จัดไป อันนี้ขั้นตอนนะคะ ก็คือ
ก็จะใช้เป็นดินเหนียวผสมกับแกลบนะคะแบบนี้แล้วก็ผสมให้เข้ากันเขาก็จะมีใส่เป็นสี แต่ว่าสีเนี่ยก็มาจากดินเหมือนกันค่ะ ก็จะมีสีที่มันแตกต่างกันออกไปแล้วแต่ว่าเราต้องการเป็นสีไหนอะไรเงี้ยค่ะเป็นสี
อันนี้ขั้นตอนที่สองใช่ไหมคะทำอะไรบ้างคะตรงนี้
ใส่ดินผสม
ดินแล้วก็ผสมกับแกลบ
ห้าขั้นตอน ใส่ดินใส่น้ำใส่แกลบ
โม่
ใส่บล็อก
กัน
ตากแดด
แกบหมาไม่ได้แกลบเลย
อันนี้มันโม่ครับไม่ใช่ฉลาดครับโม่ เอาน้ำน้ำน้ำ
แกลบแล้วก็เดี๋ยวต้องใส่น้ำอีกนิดนึงแล้วก็พอได้จากจุดนั้นนะคะเราก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะมาเป็นรูปเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะได้มาแบบนี้ ล่าสุดกางเกงมันสวย
เขาบอกแล้วว่ามาทำเลอะให้เอาผ้ามาเปีย
ไม่เอานะขึ้นรูปเป็นอีกแล้วนะคะทุกคน
ผมเจเข้ามาได้เมื่อแต่คนนี้ได้เมื่อกี้ไม่มันได้ไม่อากาศไม่อากาศ
พอเราตากแดดอะไรให้แห้งเรียบร้อย นี่พอได้เป็นก้อนแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เราก็จะมาทำเป็นอะไรอย่างนี้ ว้าว อันนี้ก็จะเป็นบ้านดินนะคะ ของศูนย์กสิกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะคะสุดยอดมาก
เออไม่อยากใส่แบบนั้นเหมือนหมอก้อนแล้วมันก็จะเป็นปุ๊บปุ๊บก็จับกันนั้นไม่อยากกันนะ
ๆ นี่ขั้นตอน
ทุกงาน
เดี๋ยวนะว่า
เอาน้ำมาไหมน้ำ
เอาน้ำ
เอาเอาไว้หน่อยเอาน้ำมันลงไหลไปหน้านิดนึง
เอาดินมาดินมาดินมา
ไหนอะ
ก็เลยเอาน้ำใส่ไปได้ไม่เอาใส่ไป
ไม่เอานี่วันนี้เลย
ไม่ได้ไม่ได้
เหนียว
เย้ finally.
อันนี้ก็ อะไรอะฉาบเหรอ เขาเรียกว่าฉาบเหรอคะหนู
ใช่ครับ
ทำไมคนฉาบต้องหล่อแบบนี้เลยอะคะ
ธรรมดาครับ
มันกระเด็นโดนหน้าแล้วอะ
นี่ไปยืมคลิปจากพี่ลี่ได้เลย
มีแค่ยกรถแค่แป๊บเดียว มันแต่งเลยอะ
All the beautiful girls are fall, carrying us above alone.